สวัสดีครับ พบกับรายการ BuyerGuideรุ่นไหนดีนะครับ ในคลิปนี้เองเนี่ยผมก็จะมาชวนคุยนะครับ แล้วก็มาแนะนำกันนะครับในการเลือกซื้อ Gaming Notebook นะครับ ซึ่งในส่วนตัวประเด็นในการชวนคุยเนี่ยก็จะมาพูดถึง Gaming Notebook สเปค Intel ปีก่อนเนี่ยตอนนี้ยังน่าซื้ออยู่ไหมนะครับ พร้อมกับแนะนำ 5 รุ่นน่าซื้อที่เน้นเลยเรื่องของความแรงต่อความคุ้มค่า จะมีรุ่นไหนบ้างนั้นไปชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับ Gaming Notebook ในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีให้เลือกซื้อกันแบบหลากหลายรุ่น หลากหลายราคามากๆเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งตัวสเปคที่เป็นปีก่อน หรือว่าสเปคใหม่ที่เป็นของปีนี้ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยแล้วเราจะเลือกซื้อยังไงดี เลือกซื้อตามงบ หรือว่าเลือกตามความต้องการยังไงดีนะครับ ก็ผมเองก็จะมาแนะนำกันนะ แล้วก็แน่นอนนะครับถ้าใครกำลังจะเลือกซื้อ Gaming Notebook ในช่วงนี้ ผมก็ขอแนะนำเลยกับตัวโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้าน BaNANA นะครับ กดลิงก์นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อใส่โค้ดนะครับส่วนลดนะครับ APG10 นะครับก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ on top อีก 1,000 บาทสำหรับในการเลือกซื้อ Notebook นะครับที่ใช้ CPU เป็น Intel Core i 71 ในช่วงราคาตั้งแต่ 18,000 บาทขึ้นไป ก็เรียกว่ามีให้เลือกซื้อกันเยอะแยะมากมายหลายรุ่นมากๆนะครับถ้าใครจะซื้ออย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดนี้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้นะครับสามารถใช้งานได้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ก็ถ้าใครกำลังซื้อก็รีบกันหน่อยกันแล้วกัน กลับมาที่ประเด็นนะครับว่า Gaming Notebook สเปค Intel ปีก่อนเนี่ยตอนนี้ยังน่าซื้ออยู่ไหม ถ้าถามผมนะ โดยรวมให้ผมตอบก็คือยังน่าซื้ออยู่ เพราะว่านะครับเรายังได้เรื่องของ performance จาก CPU นะครับ Intel Core i 72 นะครับหรือว่า 71 ก็ตามแต่นะครับการ์ดจอเองก็จะเป็น RTX นะครับ 30 Series ที่บอกได้เลยว่ามันยังแรงพอนะครับในการเล่นเกมเนี่ยในยุคนี้อยู่เลย หรือว่าถ้าใครเอาไปทำงานนะครับพื้นฐานทั่วไป หรือว่างาน Creator ก็ยังแรงลื่นอยู่ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ Notebook Gaming เนี่ยปีก่อนเนี่ยราคาเนี่ยเขาลดลงไปเยอะแล้วบางรุ่นเองนะครับลดเป็นหมื่นบาทเลย ฉะนั้นแล้วถ้าใครเนี่ยจะซื้อ Notebook Gaming นะครับที่เป็นปีก่อนเนี่ยก็สามารถซื้อได้ตามงบตามความแรงที่เราต้องการ แล้วก็อย่างไรก็ตามมันก็มีข้อควรรู้อยู่เล็กน้อยนะครับดีไซน์มันก็เป็นของปีก่อน บางคนก็อาจจะไม่ได้ซีเรียส ก็ซื้อได้เลย แต่บางคนชอบความใหม่สด ก็อาจจะต้องเลือกซื้อเป็น Notebook Gaming ในปีนี้ไง นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของตัวหน้าจอที่มีการขยับแล้วก็เปลี่ยนไป ถ้าปีก่อนเนี่ยจะเป็น Notebook Sizing 15.6 นิ้ว Ratio เนี่ยเป็น 16:9 ถามว่าเป็นขนาดที่ดีไหม Ratio ที่ดีหรือเปล่า มันก็ดีอยู่เสมอมานะครับ แต่ว่าปีใหม่ Gen ใหม่เนี่ยบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเขาได้ปรับเป็น Sizing 16 นิ้ว แล้วก็ Ratio เป็น 16:10 ไปแล้ว ฉะนั้นถ้าใครแบบชอบสัดส่วนแบบใหม่ จอขนาดใหม่ก็ต้องซื้อเป็น Notebook รุ่นใหม่ๆนะครับ ตัวแรกนะครับสำหรับ Notebook Gaming สเปค Intel ที่แรงคุ้มและก็น่าซื้อเลยนะครับ ก็จะเป็น Gigabyte G7 นะครับ กับราคาล่าสุดก็คือ 29,990 บาทนะครับ ถือว่าเป็น Notebook Gaming สเปค Intel Core i5 การ์ดจอเป็น RTX 3050 ที่จอใหญ่แล้วก็แรงคุ้มเลยนะครับ เพราะว่าได้ในส่วนของตัวหน้าจอที่แบบสะใจเลย 17.3 นิ้วกับราคา 29,990 บาท ก็คือไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ ในส่วนของตัว CPU เนี่ยก็จะเป็น Intel Core i5 12500H นะครับ การ์ดจอเองก็จะเป็น RTX 3050 RAM นะครับเขาให้มาขนาด 8 GB DDR4 ส่วนตัว Storage เนี่ยก็จะเป็น SSD ความจุ 512 GB นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน แต่ถ้าแนะนำก็คืออัพ RAM เป็น 16 GB ก็น่าจะดีกว่า ตัวหน้าจอเองนะครับ ก็จะเป็นความละเอียดแบบ Full HD Panel IPS นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz ด้วยกัน ในส่วนของตัวน้ำหนักครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลกรัม ถือว่าเป็น Notebook หน้าจอที่ใหญ่ แต่ว่าตัวเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ วัสดุเองเนี่ยก็จะทำมาจากพลาสติกทั้งหมดนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่ดีนะ ลวดลายก็มีความสวยงามประมาณหนึ่งนะครับ การเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันครบถ้วนเลย ก็เรียกว่าถ้าใครนะครับอยากได้ Notebook Gaming ที่จอใหญ่ สเปคแรงแน่นอน เล่นเกมออนไลน์ได้ เล่นเกมออฟไลน์ได้นะครับ ผมว่า Gigabyte ตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เลย แล้วก็ประกันเองเนี่ยเขาเป็นแบบ 2 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านด้วยนะ นี่คือเขาอัปเดตประกันล่าสุดแล้วนะครับ ถือว่ามั่นใจได้กับแบรนด์ Gigabyte ในรุ่นนี้ มาต่อที่ตัวที่ 2 นะครับสำหรับ MSI Katana GF66 ซึ่งก็เป็นตัวนี้แหละที่อยู่กับผมนะครับ กับราคา 31,990 บาทนะครับ จัดว่าเป็น Gaming Notebook สเปค Intel Core i7 การ์ดจอ RTX 3050 Ti ที่ได้ความคุ้มค่านะครับ และก็ได้แรมมาตรฐานเป็นแบบ DDR5 ด้วย ดีไซน์โดยรวมก็มีความเป็นคาตานะแบบจัดเต็มนะครับ หรือว่ามีเส้นสายมีความเป็นดาบที่ทาง MSI เนี่ยเขาตั้งใจแล้วก็ออกแบบเนี่ยมาเป็นอย่างดีเลย ในส่วนตัวสเปคเต็มๆนะครับ จะได้เป็น Intel Core i7 12650H นะครับ ได้การ์ดจอเป็น RTX 3050 Ti แน่นอนมันแรงกว่า 3050 ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แรมติดเครื่องมาเลยขนาด 8 GB DDR5 ส่วนตัว Storage ก็จะเป็น SSD M.2 ความจุ 512 GB นะครับ หน้าจอเองนะครับก็จะเป็นขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz ก็ถือว่าเหมาะสมเลยสำหรับในการทำงาน แล้วก็ในการเอาไปเล่นเกม ตัวเครื่องเองเนี่ยครับมีน้ำหนักประมาณ 2.25 กิโลกรัมก็ถือว่าในเกณฑ์ที่บางเบา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เบานะครับ ไฟคีย์บอร์ดเองก็เป็นสีแดงนะครับ ตามสไตล์ของ MSI ที่เป็นซีรีส์ gaming เขา มีเรื่องของระบบความร้อนนะครับ จัดเต็ม Cooler Boost 5 สามารถเร่งรอบพัดลมได้อีกด้วย กับราคานะครับ 31,990 บาทนะครับ จากราคาเต็มนะ 41,990 บาทเลยนะ ประกันเองนะครับก็เป็นแบบ 2 ปีตามสไตล์ของ MSI เขา ถือว่าถ้าใครอยากได้ Notebook i7 การ์ดจอ RTX 3050 Ti Notebook รุ่นนี้สเปคปีก่อนยังถือว่าน่าซื้ออยู่นะครับ มาดูกันต่อนะครับที่ตัวที่ 3 ในการนะครับ อย่าง Lenovo IdeaPad Gaming 3i ราคา 32,990 บาทนะครับแต่ว่าเป็น Gaming Notebook สเปค Intel Core i5 การ์ดจอเป็น RTX 3050 ที่ได้จอที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้กับช่วงราคานี้นะครับ เป็นจอแบบ sRGB 100% นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่เอาไปทำงานสาย creator คือเล่นเกมก็ดีทำงานก็ได้ในเครื่องเดียว โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้ความแตกต่างในด้านของตัวดีไซน์นะครับ เพราะว่าความเรียบหรูแล้วก็มีความเป็น e-sport ค่อนข้างน้อย ในส่วนของตัวสเปคเต็มๆนะครับ จะได้ CPU เป็น Core i5 12500H นะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเองก็จะเป็น RTX 3050 RAM ให้เป็นขนาด 8 GB DDR4 นะครับ Storage ก็จะเป็น SSD M.2 ความจุ 512 GB นะครับ หน้าจอเองเนี่ยเป็นขนาด 15.6 นิ้ว Full HD Panel IPS เกรดสูงนะครับ ก็แน่นอน sRGB 100% นะครับ แล้วก็ได้ refresh rate ที่ไหลกว่าด้วยอยู่ที่ 165 Hz ด้วยกัน ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้ความสำคัญกับตัวหน้าจอเลยทีเดียว ในส่วนอื่นนะครับ ก็ถือว่าได้พอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบถ้วนนะครับ จัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็น USB Type A นะครับ Thunderbolt 4 ก็มีมาให้ ตัวประกันเองก็จะเป็นแบบ 3 ปี On Service ซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับ แล้วก็ 1 ปีแรกนี้มีประกันอุบัติเหตุอีกด้วย ตัวเครื่องเองนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์นะครับ ให้ความเป็น Lenovo อย่างแท้จริงนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ กดได้สะดวก กดได้ดี นี่ไฟคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นสีขาวสีเดียวนะ น้ำหนักในการพกพานะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ 2.3 กิโลกรัม อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็พกพาได้ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊ก gaming ที่ทั้งเล่นเกมได้ลื่น และทำงานได้ดีสาย creator ตัวนี้ผมถือว่าแนะนำเลยนะครับ มาต่อที่ตัวที่ 4 นะครับ กับ MSI Thin GF63 กับราคานะครับ 34,990 บาท ซึ่งเป็นราคาที่อัปเดตล่าสุดแล้ว ได้สเปคเป็นตัว Core i5 การ์ดจอเป็น RTX 4050 ตัวเครื่องแรงนะครับ ราคาดี แล้วก็เบาแค่ 1.9 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ให้ความสำคัญเรื่องของตัวการ์ดจอเป็นหลักกับราคาที่คุ้มค่าแล้วก็น่าซื้อนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยที่ให้ความพรีเมียม ซึ่งแม้ว่าจะเป็นดีไซน์แบบเดิมๆ หลายปีมาแล้ว แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันยังดูดีอยู่นะครับสำหรับตัวสเปคเต็มเนี่ยจะได้เป็น CPU Intel Core i5 12450H นะครับ การ์ดจอก็จะเป็น RTX 4050 แน่นอน matching กันแบบโอเคเลย ได้ความแรงลื่น แล้วก็ได้เทคโนโลยีใหม่ของตัว RTX 40 นะครับ RAM ติดเครื่องมาเลยขนาด 16 GB DDR4 แล้วก็ตัว Storage นะครับก็จะเป็น SSD M.2 ความจุ 512 GB ด้วยกัน ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเองนะครับก็จะได้เป็นไฟสีแดงนะครับตามสไตล์ของ MSI เขาส่วนฟีเจอร์อื่นๆก็ถือว่ายังจัดเต็มเช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความร้อนนะครับ Cooler Boost ต่างๆ ในการเร่งรอบพัดลม แล้วก็ซอฟต์แวร์ในการจัดการนะครับอย่างตัว MSI Center ที่ช่วยในการปรับแต่งโหมดต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยเป็นอย่างดี ก็เรียกได้ว่านะครับถ้าใครเนี่ยมีโจทย์ว่าอยากได้การ์ดจอ RTX 4050 ในราคาที่ถูกที่สุดผมว่า MSI Thin GF63 ตัวนี้ถือว่าน่าซื้อเลยทีเดียว เพราะว่าราคาล่าสุดคือ 34,990 บาทนะครับจากราคาเต็มของมันเนี่ยอยู่ที่ 42,990 บาท ก็ถือว่าลดมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับกับตัวที่ 5 สำหรับ Gigabyte G5 ราคา 38,990 บาทนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเด่นจากการที่เป็น Gaming Notebook ได้ CPU เป็นตัว Core i5 นะครับ และก็ได้ตัวการ์ดจอเบอร์แรงยอดนิยม ตัวใหม่อย่าง RTX 4060 แรงคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เน้นเล่นเกมลื่นๆไปเลย ในส่วนของตัวดีไซน์นะครับ ก็เรียกว่าเรียบง่ายดูดีนะครับ ตามสไตล์ของ Gigabyte เขาที่เป็นซีรีส์ตัว G Series มาพร้อมกับตัวไฟคีย์บอร์ดที่เป็น RGB นะครับแบบ All Zone สามารถเปลี่ยนไฟไปมาได้ แล้วก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งได้ เพื่อเปลี่ยนโหมดต่างๆ หรือว่าในการปรับรอบพัดลมสำหรับตัวสเปคเต็มนะครับ จะได้ CPU เป็นตัว Intel Core i5 12500H นะครับ การ์ดจอเองก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX 4060 ตัวใหม่ แรมการ์ดจอ8 GB เนี่ย ในส่วนตัวแรมนะครับ จะได้เป็นขนาด 16 GB DDR4 แล้วก็ตัว Storage ก็จะเป็น SSD M.2 ความจุ 502 GB ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทันทีเลย ตัวเครื่องเองนะครับ ก็จะทำมาจากวัสดุพลาสติกนะครับที่ให้ความดูดีแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มีลวดลายที่มีความเป็น gaming นิดนึง ในส่วนของระบบความร้อนนะครับ ก็ถือว่าให้มาอย่างจะเต็มเป็น WindForce พัดลม 2 ตัวนะครับ heat pipe หลากหลายเส้นทำให้ในการใช้งานต่อเนื่องยาวนานเนี่ยให้ความเสถียรแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปนัก กับการที่นะครับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลกรัมนั่นเอง ถือว่าน้ำหนักก็เบา สเปคก็แรง ราคาก็ได้นะครับ การรับประกันเนี่ยเป็นแบบ 2 ปี All Service ซ่อมไปถึงบ้านนะครับ ถือว่าถ้าใครมีโจทย์อยากได้การ์ดจอ RTX 4060 ในงบไม่เกิน 40,000 บาท ตัวนี้ถือว่าน่าซื้อเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาล่าสุดเนี่ยมันอยู่ที่ 38,990 บาท จากราคาปกติมันอยู่ที่ 990 บาท ช่วงนี้ซื้อได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่ Code ส่วนลดกันด้วยนะครับ สรุปนะครับ BaNANA รุ่นไหนดีทั้ง 5 รุ่นนี้นะครับ ที่เป็น Gaming Notebook สเปค Intel เนี่ยบอกเลยว่าให้ความแรงคุ้มค่าแล้วก็น่าซื้อสุดแล้วทั้ง 5 รุ่นนี้ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยคิดว่าอยากซื้อรุ่นอื่นๆ อาจจะราคาสูงกว่านี้ สเปคแรงกว่านี้นะครับ ก็สามารถกดกันได้เลยที่ร้าน BaNANA ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่ Code ส่วนลดกันด้วย ได้ส่วนลดไปเลยนะครับ on top อีก 1,000 บาท ลดแล้วลดอีก โดยโปรโมชั่นนี้นะครับจะอยู่ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้น ฉะนั้นแล้วถ้าใครเนี่ยอยากจะซื้อนะครับ ก็คงต้องรีบเลือกกันหน่อยว่าซื้อรุ่นไหนดี งบเท่าไหร่ดีนะครับ แล้วก็ได้ Code ส่วนลดนั้นไป ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนตัวประเด็นนะครับ Gaming Notebook ปีก่อน ตอนนี้ยังน่าซื้อไหม มาแชร์กันกันได้นะ หรือถ้าใครคิดว่าซื้อรุ่นใหม่ไปเลยพี่ก็มาบอกกันได้เช่นเดียวกันสำหรับในคลิปนี้ไอ้พวกขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ